<laughs> และแล้วนะครับทุกคนแล้วก็อยู่กันในเอลกาโด เย้
上手に焼けました。
สวัสดีเพื่อนชาว Monster Hunter Rise Monster Hunter Rise Sunbreak ที่ผมสลิงผ่านนางมาทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเต้ยนะครับ คนดีคนเดิม และสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็ตามปกคลิปเลยนะ Monster Hunter Rise Sunbreak เนี่ยคุ้มไหมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อเกมนี้ดีไหมหรือว่าจะเล่นเกมนี้ดีไหมนะครับ คลิปนี้น่าช่วยให้เพื่อนๆหาคำตอบได้นั่นเองนะครับและถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ Monster Hunter นะครับ Monster Hunter Rise Monster Hunter Rise Sunbreak อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะ และถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมรบกวนขอสัก 15 ไลค์นะเพิ่มขึ้นมานิดนึง <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ และขอบคุณเพื่อนๆทุกครั้งนะครับ ทุกคนด้วยที่ช่วยกดไลค์และคอมเมนต์วิดีโอให้ผมนะครับ ช่วยให้เพื่อนๆได้เห็นคลิปวิดีโอผมเยอะขึ้นมากเลยขอบคุณมากๆครับ และนี่ก็เป็น 8 ข้อนะครับ ที่ช่วยเพื่อนตัดสินใจได้ว่า Sunbreak จะคุ้มค่ากับเงินของเพื่อนไหมนั่นเองนะครับสำหรับข้อที่1นะครับก็คือ Sunbreak เนี่ยมันเป็น DLC นะครับเพื่อนๆก็คือเป็นเนื้อหาเสริมของตัวเกมหลักใน Monster Hunter Rise นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะเล่น Sunbreak เนี่ยก็จำเป็นจะต้องมี Monster Hunter Rise เดี๋ยวเล่นจบ Monster Hunter Rise ก่อนนะ แต่สำหรับเพื่อนที่หาตัวเกมพวกที่ราคาดีๆนะครับ ก็มีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อนลองไปหาดูกันได้นะครับ โดยรวมก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 1,500 บาทนะครับถ้าเพื่อนที่จะเข้ามาเล่นใหม่ แต่เพื่อนที่จะซื้อ Sunbreak อย่างเดียวก็ราคาประมาณ 1,000 บาทครับถ้าในสวิตเนี่ยก็ 1,400 บาทนะครับ แล้วแต่โซนแล้วแต่ที่นะ ถ้าเพื่อนเริ่มเข้ามาเล่นเนาะก็จะต้องเสียเงินซื้อตัวภาค Rise แล้วก็เล่นจบในภาค Rise ก่อนนั่นเองนะครับ อยู่ที่ราคาก็แล้วแต่เพื่อนตัดสินใจแล้วกันนะครับ แต่บางคนก็ว่าเติมน้ำมันเต็มถัง1ถังเนี่ยก็ได้แล้ว มันก็แล้วแต่คนนะครับ ก็เพื่อนก็ตัดสินใจดูแล้วกันนะ สำหรับข้อที่2นะครับก็คือเนื้อหาหลักที่เพิ่มเข้ามาในตัวเกมนั่นเองนะครับ คือในส่วนของเมืองนะ แผนที่ใหม่แล้วก็ทวีปใหม่ จะมีความเป็นตะวันตกขึ้นมานะครับ จากภาคเดิมที่เป็นญี่ปุ่น แล้วก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการถูกเชิญมาของผู้กล้าที่จะช่วยกอบกู้เมืองจากภัยอันตรายจากความมืดจาก monster ที่บ้าคลั่งนะครับ เพื่อช่วยให้ระบบนิเวศกลับมาเหมือนเดิมนั่นเองนะ เนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วน region นี้ก็จะมีเมืองที่เป็นเมืองหลักของผู้เล่นนะครับ นั่นก็คือเมืองเอลกาโดนั่นเอง ลักษณะเมืองนี้ก็จะเหมือนเมืองท่าเรือทางฝั่งยุโรปนะ ก็ให้ feeling ให้ความรู้สึกผ่อนคลายเหมือนเรามีลมเย็นๆปะทะหน้าตลอดเวลาประมาณนั้นนะครับส่วนของ artwork เบื้องหลังก็ค่อนข้างอลังการนะ เป็นฉากภูเขาแล้วก็เมืองท่าที่เป็นลักษณะของปราสาทผุพังตามแนวยุคกลางตะวันตก เราใส่ชุดญี่ปุ่น แต่ว่า <laughs> เมืองหลังเราเป็นยุโรปนี่ก็แปลกใหม่ดีเหมือนกันครับ ในส่วนแผนที่เพิ่มเติมมาณปัจจุบันนี้ก็ update มา 2 แผนที่ด้วยกันนั่นคือแผนที่ Jungle นะ เป็นแผนที่เดิมเลยนะครับจาก Monster Hunter ภาค 2 เป็นต้นมาเลย แล้วก็อีกหนึ่งแผนที่คือแผนที่ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือแผนที่ Citadel นะครับ ซึ่งจากที่ผมเข้าไปเล่นไปสำรวจดูนะครับ แผนที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็มีระบบนิเวศหลากหลายซับซ้อนมากเลย ผมรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็ชอบที่จะอยู่ในนี้มากๆเลยครับ ส่วนต่อมานะครับ ส่วนที่ 3ในส่วนของ Quest นะเพื่อนๆ Quest นะครับ ในนี้ก็จะเป็น Quest Master Rank นะ ในเกมเขาจะเขียนว่า M แล้วก็มีดาวก็คือ Master Rank นั่นแหละครับ Master Rank เนี่ยเท่าที่ผมได้ไปเล่นดูมีความยากนะ แล้วก็ Quest เนี่ยยาว <laughs> ยาวนานกว่า Quest ของ High Rank มาก ๆ เลยนะครับ จาก High Rank เนี่ยเล่นกันประมาณ 5-10 นาทีนะครับ แต่ถ้าเป็น Master Rank เนี่ยผมใช้เวลาเล่นถึง 15-20 นาที บางตัวครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าอาวุธเราไม่แน่นจริง ๆ นะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาเยอะพอสมควรเลยครับ ในส่วน quest เพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของ follower quest ด้วยนะครับ ซึ่งกลุ่ม follower เนี่ยเขาก็จะเป็นอัศวินนะของ Royal Knight อ่ะก็คืออัศวินของกษัตริย์ของอาณาจักรนี้ที่เขาจะมาช่วยเราทำ quest เพื่อปลดล็อกสิ่งต่างๆ นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเกี่ยวข้องกับระบบความสัมพันธ์ด้วยนะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้เราอยู่ในนี้แล้วก็ใช้เวลา มากๆด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับในส่วนที่ 4 ก็ในส่วนของ Monster นะครับสำหรับปัจจุบันนะยังไม่รวม update นะครับ Monster ในเกมตอนนี้มีทั้งหมด 20 ตัวด้วยกันนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาจาก Monster Hunter Rise นะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ อาจจะไม่เยอะเท่าภาค Iceborne นะ แต่ว่าความละเอียดของตัว Monster เพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ ถึงบางตัวจะเป็นมอนเก่าที่เอามาทำใหม่ แต่มันก็ช่วยให้เรารู้สึกว่าคิดถึงมันนะอย่างเช่นปูนะ ที่เราได้เจอเป็นตัวแรกนะครับใน Master Rank เนี่ย ก็ช่วยให้ผมได้รื้อฟื้นความหลังพอสมควรเลยนึกถึงตอนเอาดาบสายฟ้าไปไล่ฟันมันตอนอยู่ในภาค 2 ภาค Freedom นะครับ ก็nostalgia พอสมควรเลย และก็มีมอนต่างๆนะจาก monster ภาคอื่นด้วยเช่น espinas นะครับ แล้วก็ shagarumagala หรือ goremagala เองก็เป็นมอนที่ผู้เล่นต่างชื่นชอบนะ เพราะฉะนั้นภาคนี้รวมพล มอนสุดรักของใครหลายๆ คนเลยทีเดียวนะครับ ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ ในส่วนต่อมานะครับข้อที่ 5 นะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Switch Swap Skill แล้วก็ Skill Silver นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นระบบการต่อสู้หลักนะครับของ Monster Hunter Rise เป็นต้นมาเลยนะครับ ซึ่งภาคนี้ก็ได้เพิ่มอัปเกรดท่าต่างๆ เข้ามาใหม่นะ ซึ่งหลายๆ ท่าก็เท่แล้วก็ช่วยเสริมการเล่นของนักล่าได้มากเลยนะครับ ถึง monster จะถึกขึ้นถึง quest จะยาวขึ้น แต่นักล่าก็ได้เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมาเหมือนกันเองเหมือนกันนะครับ แต่การรู้สึกของผมที่เล่นก็สนุกขึ้นมากนะครับ เวลาเราได้เปลี่ยน Switch Skill แล้วเราได้ใช้ท่าที่มันทำขึ้นมาใหม่เนี่ย มันทำให้รู้สึกเราเซียน <laughs> เราเข้มขึ้นมากเลยนะครับ มันก็ให้feeling ที่ so satisfy หลงเสน่ห์เหมือนกันนะครับ หลงเสน่ห์แบบอยากเล่นดีอะอยากรู้ว่าอาวุธอื่นเป็นยังไง เล่นแล้วจะมันเหมือนอันที่ผมเล่นอยู่ไหม ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนที่ 6 NPC การออกแบบ NPC นะครับ ค่อนข้างผมว่าไงอะ <laughs> ค่อนข้างถูกใจนะครับ NPC หลายๆตัวที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะ ทั้งผู้พันแอดมิรัลเนี่ยเขาก็เป็นหนุ่มหล่อมาเท่ คุณลุงนะหนวด firm แต่ว่ากล้ามบึกนะครับ ก็เท่มากนะครับ อย่างหรือไม่ก็เป็นช่างตีดาบนะที่เป็นผู้หญิง ก็ระทวยเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ไหนจะเป็นคนที่ให้ quest เราอย่างชิเชนะครับ ที่เป็นองค์หญิง เดี๋ยว FBI เข้ามา ขอโทษ องค์หญิงนะครับสุดน่ารักที่จะมอบ quest ให้เราอยู่ในเมืองเอกโดนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในข้อตัดสินใจที่ทำให้ผมซื้อเกมนี้เหมือนกันนะครับ ก็ใจฟูกันเลยแหละ และต่อมานะครับ ข้อที่ 7 นะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการอัปเกรดคุณภาพชีวิตของเหล่านักล่าหรือผู้เล่นในเกมนะครับ ให้ดีขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นการกินดังโงะที่มีความแบบซับซ้อนขึ้นนะ มีอะไรต่างๆมากขึ้น การอัปเกรดการกินดังโงะ Hop Sweeper นะ ก็ช่วยให้เราสามารถเลือกสรรการกิน การเพิ่ม skill การกินก่อนล่าได้มากขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็การกระโดดขึ้นเกาะตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้ wire bug แล้วด้วยก็ช่วยให้คุณภาพชีวิตของนักล่าดีขึ้นมากๆ ส่วนหนึ่งเลยนะ และในส่วนข้อที่ 8 นะครับ ข้อสุดท้ายนะ ที่จะบอกเพื่อนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่านะครับ เกมนี้ไม่ได้ออกมาแล้วจบแล้วหมดเลยนะครับ เกมนี้ จะมีการ update ต่อไปเรื่อยๆนะ จนถึงปี 2023 เลยซึ่งก็มีกำหนด update มานะครับ โดย update แรกเนี่ยก็จะเป็นเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ อีกไม่กี่เดือนเองนะ ก็จะมีมอนเพิ่มเข้ามา 2 ตัวที่ confirm แล้วรวมถึง quest event ด้วยนะครับ ที่จะทำให้เราได้เล่น ได้สะสมของ ได้สะสมพวกชุด layer ต่างๆ ไปเรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับ ต้องรอชมแล้วเล่นกันต่อไปครับ และเกมนี้เล่นกันไปยาวๆครับเพื่อนๆ1,000ถึง 2,000 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของผมครับ เกี่ยวกับเกมที่เพิ่งออกมาใหม่นี้นะ DLC Sunbreak นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยผมเป็นคนชอบเล่น Monster Hunter อยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าภาค Rise ที่ออกมาในช่วงปีก่อนนะ ผมก็ค่อนข้างเฉ่งไปหนักพอสมควรนะครับ <laughs> ผิดหวังนะ แต่ว่าพอมาเล่น Sunbreak นะตอนปัจจุบันนี้ผมก็ happy นะครับ รู้สึกมีความสุขขึ้นมากเลย <laughs> อยากล่าแบบอยากเข้าไปล่าในเกมทุกวันเลยนะครับ แต่ก็ในส่วนนี้ผมยังไม่ถึงคอนเทนต์ end game นะครับ ซึ่งมันอาจจะมีมากกว่านี้อีกมากๆก็ได้ แต่นี่ก็เป็น 8 ข้อนะที่เอามาเล่าให้เพื่อนฟังก่อนว่ามันมีอะไรให้เราเล่นบ้างนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆในการตัดสินใจได้นะครับ และอีกครั้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาเกี่ยวกับ Monster Hunter Monster Hunter Rise Monster Hunter Rise Sunbreak ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ หรือเพื่อนๆจะคอมเมนต์อะไรหรืออยากพูดคุยอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับ ผมจะมาอ่านและก็ตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเต้ยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน พบกันใหม่คลิปวิดีโอตัวหน้าครับผม Happy Hunting ครับ ขอให้ทุกคนล่าอย่างมีความสุขใน Sunbreak ครับผม
ラマサリアノランヒメラトデカ。